ลองช่วยกันวิเคราะห์หน่อยสิคะว่าหน่วยงานไหนที่จะวิกฤตที่สุดในคดีของคุณทักษิณนะคะ
กรมราชทัณฑ์
กรมราชทัณฑ์ใช่ไหม
อืมราชทัณฑ์ดิฉันถึงบอกไงหลายๆคนเขาพูดตั้งแต่ต้นเลย
อืม อืม
ตั้งแต่สมัยที่จดหมายที่นายชวนเขียนไปถึงแพทยสภาในฐานะสสชวนหลีกภัยจำได้ไหมที่บอกว่าใครก็ตามอย่าไปเซ็นอะไรมั่วนะเพราะว่ามีสิทธิ์ถ้าเกิดว่าหมดอำนาจแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ติดคุกได้หมดอย่าไปติดคุกแทนใครนะประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายถึงต้องระวังแต่ที่ไม่ทันระวังเลยคือกรมราชทัณฑ์
อ๋อ อืม
ตั้งแต่อธิบดีรองอธิบดีเพราะคำสั่งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่ก็เป็นคนเด็ดขาดมากไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไอ้ที่ตอนนี้ก็คือมีสองสามอย่างที่กรมราชทัณฑ์จะต้องเตรียมอ่ะหนึ่งคือเตรียมดูข้าวปลาอาหารสำหรับตัวเองสองก็คือล้างคุกรอตัวเอง
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่าสื่อเนี่ยที่เข้าไปนั่งฟังการไต่สวนแล้วก็สื่อก็ก็ได้ออกมารายงานนะคะก็เหมือนกับว่าทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะคะก็ยังให้การเป็นในทำนองเอ่อเป็นคุณเป็นคุณแก่แก่คุณทักษิณยืนยันว่าคุณทักษิณยังอยู่ในอาการวิกฤตจริงๆถึงต้องส่งไปโรงพยาบาลตำรวจอะค่ะ
คือคืออย่างนี้ นะครับคือบรรยากาศที่คนที่ไปฟังเนี่ย
อ่าคนที่ไปฟังค่ะ
เล่าให้ฟังก็คือว่าในประเด็น นะครับในประเด็นที่ศาลถามและไปตรงกับที่เตรียมกันไว้เนี่ย
ค่ะ
จะให้การตรงกัน
อ๋อ
แต่คำถามที่ไม่ได้เตรียมกันมาเนี่ยให้การขัดกัน
อ่า
เอาผมยกตัวอย่างนะครับเช่นว่าตอนที่เอาคุณทักษิณจากอาคารพยาบาล
ค่ะ
ที่แดนเจ็ดเนี่ย
อ่า
นะครับจากห้องที่ผมเคยนอนเนี่ย
ค่ะ
ว่าขณะที่ลงมาเนี่ยนะครับใส่ออกซิเจนหรือไม่
อืม
คนที่ลงเนี่ยนะครับให้การขัดกันคนหนึ่งเห็นว่าใส่
อืม
อืม
อีกคนหนึ่งเห็นว่าไม่ได้ใส่
ทั้งทั้งที่เป็นเหตุการณ์เดียวกันอ่า
นี่ เหตุการณ์เดียวกันนี่นี่นี่ยกตัวอย่างและมีหลากหลายกรณีมากบางคนขณะที่ให้ปากให้ถ้อยคำกับศาลเนี่ยเพราะว่าจะต้องสาบานตนก่อน
ค่ะ ค่ะ อ่า
สั่นก็มี
อืม
นะครับ พูดเนี่ยนะครับเหงื่อแตกอาการอาการออกอย่างชัดเจน
อืม
อืม
นี่ไม่นับทางแพทย์ที่ร่ำให้
อืม
เพราะนี่นะครับมันจะผิดกับการเตรียม นะครับในระบบ การไต่สวนเนี่ยนะครับกับแตกต่างกับระบบกล่าวหา
อืม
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 ซึ่งทนายความสามารถซักซ้อมได้
อ่า
เพราะฉะนั้นในบางประเด็นนะครับทั่วไปเนี่ยมันสามารถที่จะ
อืม
ซักซ้อมให้การเหมือนกันได้
อืม
อ่า
แต่คำถามที่ไม่คาดคิดต้องเข้าใจว่าศาลฎีกาที่นั่งทั้งห้าคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทางอาจารย์หมอเนี่ยเรียกว่าเป็นอาจารย์หมอและพวกนี้ก็เป็นอาจารย์ของศาลเช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เป็นอาจารย์ของนักกฎหมาย
อืม
พอซักเข้าไปในที่ไม่นะครับ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
ที่ที่ไม่ได้เตรียมกัน
อ่า
ก็ให้การขัดกันแทบ
อ๋อ
ใช่
ทุกกรณี
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกันอืม
ถูกถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งคุณทักษิณพยายามอธิบายว่าถ้าจะมีความผิดก็เป็นความผิดของเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยนี้
อ่า
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแม้ว่าจะแสดงความเห็นใจบ้างก็ตาม
อืม
อ่า
แต่คุณทักษิณลืมไปว่าการกระทำความผิดของเขาเนี่ย
อืม
อ่า
เป็นการช่วยเหลือคุณทักษิณ
อืม
และรวมกระทั่งนี้นะครับที่มีการไต่นะครับแพทยสภาเนี่ย นะครับก็คืออาการว่าถ้าเป็นโรคหัวใจต้องสิบนาทีเนี่ย
อ่า
อืม
นะครับแต่ว่าลากเข้าไปสามสิบหกชั่วโมง
สำคัญที่สุดก็คือว่าพอถ้าเกิดว่าทางราชการเหล่านี้ทำผิดเป็นการเอื้อประโยชน์ก็เท่ากับว่าคุณทักษิณยังไม่ได้ติดคุกเลย
ใช่
นั่นแหละคุณต้องกลับมาติดจะติดหนึ่งปีหรือจะติดแปดปีหรือและและก็ที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้ผิดเป็นการเอื้อเมื่อคุณทักษิณไปสมรู้ร่วมคิดกับการที่เขากระทำผิดหรือไม่เท่ากับว่าคุณเนี่ยขัดต่อพระราชกิจจานุเบกษาเท่ากับขัดพระราชกิจจานุเบกษาก็ไปขัดกับพระราชโองการอีก มันจะหนักกว่าเดิมหรือไม่
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรง
อืมค่ะแต่ว่าเอ่อสิ่งที่เรากำลังรอกันอยู่ตอนนี้คือว่า เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยออกมาใช่ไหมคะคนที่เกี่ยวข้องที่ไปเอ่อให้การศาลไต่สวนเนี่ยนะคะจะต้องมีความผิดด้วยหรือเปล่าคะ
คือคืออย่างนี้นะครับคือขณะนี้ในขั้นตอนเอาผิดทางอาญาเนี่ยทางปปชเนี่ยเขาก็ไต่อยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผลของคำวินิจฉัยของศาลฎีกา
ค่ะ
นะครับหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบต่อมาเนี่ยก็คือทางปปช
อืม
หลังจากนั้นก็ปปชก็จะสั่งฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม
อ๋อ
ยกเว้นศาลเห็นว่า เป็นการละเมิดอำนาจศาล
อืม
อ๋อ
นะครับศาลก็สั่งขังได้ทันทีเช่นเดียวกัน
อืม
คือถึงอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คุณทักษิณถ้าเห็นว่ามีการเกี่ยวข้องร่วมกัน ในการกระทำความผิดกับบรรดาเจ้าหน้าที่เพราะอาการป่วยเนี่ยคนเป็นโรคหัวใจอย่างที่ว่า
อืม
นะครับตามระบบของการรักษาสิบนาทีถึงโรงพยาบาล
อ่า
จะต้องได้รับการตรวจเนี่ยนะครับตามวิธีทางการแพทย์โดยทันที
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวเองเนี่ยนะครับก็รู้ว่าผ่านไปสามสิบหกชั่วโมงเพิ่งมาตรวจ
อืม
มันก็มันมีพิรุธกันมาตั้งแต่ต้นซึ่งเรื่องนี้ถ้าคนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
จะไม่เข้าใจแต่อาจารย์หมอเนี่ย
เขาจะเข้าใจ
เขาเขารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่